สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นพิมพ์เม็ดแตง4 เส้นนะครับเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเนี่ยจะมี2แบบนะมีพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้นนะครับผมราคาเนี่ยจะไม่แตกต่างกันมากนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับจุดสังเกตแรกที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับตรงไหล่นะครับมุมฝั่งขวานะครับมุมล่างบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมคมๆเลยนะครับ2เส้นนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณไหล่นะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับ2เส้นนะครับคมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมบริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณหัววอแหวนนะครับผมจะมีเส้นแตกคมๆเลยนะครับเป็นขีดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณหัววอแหวนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับคมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเป็นขีดนะครับผมอยู่ในตัววอแหวนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมคมชัดเลยนะครับเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณหัวไหล่ตรงนี้นะครับอาจจะมีก้อนใหญ่ๆนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับหัวไหล่นะครับมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้จะมีก้อนใหญ่ๆนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะนะครับตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพอพานนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านบนบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับหนาๆคมเลยนะครับผมแล้วบริเวณตัวหัวพอพานเนี่ยก็จะมีเส้นกระจายกระจายนะครับเป็นเส้นขนแมวเล็กๆนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตัวพอพานเนี่ยก็จะมีขีดนะครับคมๆนะครับหนานะครับผมเฉียงมาลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงหัวพอพานเนี่ยก็จะมีเส้นขนแมวนะครับเป็นเส้นเล็กๆบางๆเลยนะครับ คมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นหน้าผากนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีปุ่มนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นหน้าผากนะครับผมเป็นพิมพ์4เส้นเนี่ยก็จะนับนะครับ1 2 3 4อยู่บริเวณตรงนี้นะเราก็จะมีก้อนนะครับปุ่มลอยๆนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งซ้ายลักษณะของรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้ขอบลวดด้านนอกนะครับผมก็จะเป็นขอบลวดอ้วนๆนะครับหนานูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะแล้วขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะแบนนะครับผมลงไปนะแล้วบริเวณนะครับตรงเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมานะครับผมแล้วบริเวณตรงเนี้ยตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยตรงพื้นนะครับก็จะมีเสี้ยนนะครับกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมก้อนที่ผมบอกนะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะที่ผมบอกเนี่ยจุดตำหนินะครับผมเห็นไหมเส้นตรงนี้เขาจะคมเลยนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับผมรับเช่าถึงที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับส่งรูปภาพพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงไหล่นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงไหล่นะครับมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับผมเห็นไหมจะเป็นขีดตรงๆนะครับแนวนอนนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับแรกเลยนะครับผมที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งขวานะครับด้านบนเนี่ยบริเวณนอนเนนนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับบนพื้นนอนเนนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมตัวนอนเนนเนี่ยบริเวณตรงพื้นนอนเนนนะครับจะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับตรงกลางนะครับเส้นลวดนะครับจีวรบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดจีวรนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมเส้นลวดตรงนี้เขาจะตรงๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นลวดแตกเฉียงลงมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวมอม้านะครับบริเวณตรงหัวเนี่ยจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับคมๆนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวมอม้านะครับผมบริเวณตรงหัวเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับเห็นไหมติดกับขอบลวดนะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญสวยๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4นะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางนะครับลำตัวองค์พระนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับนูนคมขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดสั้นๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดนะครับตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นขีดนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นจุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะรูเจาะเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนๆนะครับผมแล้วขอบด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับกลมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเส้นตัวหนังสือนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดเล็กกว่าด้านหน้านะแต่คมลักษณะแบบนี้นะครับผิวรุ่นนี้นะครับเขาก็จะตึงนะครับผมในวงการพระเขาเรียกว่าบล็อกลึกนะครับผมก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยพิมพ์ตื้นนะครับก็จะเป็นเส้นกระจายกระจายเยอะๆนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมจุดตำหนิที่ผมบอกนะครับผมก็เป็นจุดตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะพื้นเนี่ยก็จะตึงมากเลยนะครับบล็อกพิมพ์ลึกนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับรับเช่าถึงที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องเนี่ยส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงกลางด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับ มุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมตัวตัดก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะตัวตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะตรงตูดเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงกลางนะบริเวณด้านข้างนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวา ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ